เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo Y28s 5G โทรศัพท์มือถือ 5G ดีไซน์ทันสมัย เร็วแล้วก็แรงด้วยสเปค 5G ในราคาเริ่มต้นเพียง 3,399 บาทเท่านั้นครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน และในคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือแบรนด์ vivo ในรุ่นของ vivo Y28s นั่นเอง โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีหลายส่วนที่น่าสนใจอันแรกก็คือราคาแล้วแหละถูกละ 3,399 และยังเชื่อมต่อเครือข่าย 5G ได้ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่ามือถือเจ้าตัว vivo Y28s 5G เป็นมือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในตระกูล Y Series นะครับ มีการเปิดตัวเป็นทางการในประเทศไทย แล้วก็จะมีในส่วนของ เทคโนโลยีนะครับที่เอามาใช้ในมือถือรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นชิปเซตตัวใหม่อย่าง Dimensity 6300 ที่ผลิตบนเทคโนโลยี สถาปัตยกรรม CPU 8 core นะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์เขาบอกว่าใช้งานในด้านบันเทิงยาวนานถึง 21 ชั่วโมง และนอกจากนี้นะครับในเรื่องของกล้องนะครับก็มีให้โดยในหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลด้วย หน้าจอได้มาตรฐาน กันแสงสีฟ้านะครับ TUV ด้วยนะครับในขนาด 6.56 นิ้ว แล้วก็ดันความสว่างได้สูงสุดถึง 840 nit นะครับ Refresh rate 90 Hz นะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างสเปคโดยรวมเนี่ยถือว่ามาตรฐานดีมากเลยนะครับ ในส่วนของสีเขามี 2 เฉดสีด้วยกันก็คือสีม่วงนะครับ แล้วก็สีน้ำตาล โดยตัวนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของราคานะครับ เริ่มต้นเนาะเมื่อซื้อนะครับกับตัวแทนจำหน่ายไม่ว่าจะเป็น AIS True dtac นะครับ ก็สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,399 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ลองไปที่ช็อปก่อนเนาะไปลองดูเครื่องจริงก่อนก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย